ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
สมาชิกสมาคมศิลปินตลก
สมาชิกสมาคมศิลปินตลก
ขอกราบลาท่านทั้งหลาย
ขอกราบลาท่านทั้งหลาย
อุปสมบท
อุปสมบท
เป็นพระภิกษุสงฆ์
เป็นพระภิกษุสงฆ์
ในพุทธศาสนา
ในพุทธศาสนา
เพื่ออุทิศถวาย
เพื่ออุทิศถวาย
เป็นพระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล
แด่สมเด็จย่า
แด่สมเด็จย่า
ดังนั้น
ดังนั้น
ถ้าหาก
ถ้าหาก
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงได้โปรดเมตตา
จงได้โปรดเมตตา
อโหสิกรรมนั้น
อโหสิกรรมนั้น
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ทั้งหลายด้วยเทอญ
ทั้งหลายด้วยเทอญ
โอ้สิ บวชทั้งหมดกี่วันครับ
7 วันครับ
บวชเวลาน้อยต้องเคร่งหน่อยนะเพราะว่า7 วันเนี่ยอาจจะได้เท่ากับพระที่บวชทั้งพรรษา
ครับ
พยายามเรียนแล้วก็วิปัสสนากรรมฐานบ้างทำให้จิตสงบ
ครับ
เพราะจิตของคุณ ในเวลาธรรมดามันกระเจิงมาก
ครับ
เพราะมันอยู่ตามครับอยู่ตามร้านอาหารอยู่ตาม7 วันเนี่ยต้องบริสุทธิ์ที่สุดเป็นศีลบริสุทธิ์ที่สุด
ครับ
ให้พรหลานๆ
ก็เท่าที่พวกลูกๆหลานๆมาทำการอุปสมบทครั้งนี้นะครับขออาราธนาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จย่าคุ้มครองให้พวกท่านจงอยู่เย็นเป็นสุขและครองทางศาสนาให้ครบ7 วันโดยสมบูรณ์นะครับ
พี่พงษ์ด้วย
อ้าว ข้าพเจ้าก็รู้สึก ดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็น หลานๆศิลปิน ตลกของเรา ได้มีใจกุศล บวชให้แก่สมเด็จย่า ขอให้พวกเราทั้งหลาย ตั้งอกตั้งใจ อยู่ในธรรมะเป็นอย่างดี ขอบุญกุศล จงส่งให้ท่าน มีความสุขและความเจริญ
ก็ อยากจะให้ ลาท่านประชาชนที่อุปการะ
ครับเดี๋ยวเชิญเจ้าของรายการนะคุณไตรภพ
อ๋อ
ครับ ท่าน <coughs> ผู้ชมครับท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าภาพนี้เป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ผมเองตั้งแต่เกิดมาตรงนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าจะมีภาพอย่างนี้ ในบรรดาศิลปินทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นศิลปินตลกหรือศิลปินแขนงไหนก็ตาม ในวันนี้นับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ศิลปินตลกได้ทำให้พวกเราได้เห็นแล้วชัดเจนว่าถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันในสิ่งใดๆแล้วคงจะไม่เกินความสามารถและความสามัคคีนั้นจะสร้างสิ่งที่ดีพลังในวันนี้เป็นพลังอันบริสุทธิ์เป็นพลังกุศลโดยแท้จริง เพราะฉะนั้นพลังนี้ก็คงจะมี มีอิทธิฤทธิ์จริงมีความรู้สึกจริง ที่จะเป็นเยี่ยงอย่างให้แก่ผู้อื่นได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งดีงามนี้และกุศลกรรมนี้ก็คงจะเกิดขึ้นตามนั้นจริงๆท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะครับว่ามีผู้อาวุโสหลายท่านเหลือเกินที่อยู่ที่นี่นะครับที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงนี้ก็เป็นตัวแทนของศิลปินตลกนะครับมากหน้าหลายตาผมเองคงจะกล่าวชื่อได้ไม่หมดนะครับแต่ก็คงจะเห็นกันแล้วว่ามีหลายท่านเลยทีเดียวนะครับอย่างวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาดอกดินนะครับอาสมพงษ์เองซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้จะเห็นหน้ากันแล้ว ในตอนนี้ในเรื่องของการแสดงท่านก็กรุณามาสละเวลามาร่วมรายการกับเราตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อาภูล อาทองแถมและก็อีกหลายๆท่านเลยนะครับที่ตอนนี้การแสดงนี้ท่านก็ไม่ได้ทำแล้วแต่ว่าท่านก็มาร่วมงานในตรงนี้ด้วยต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงด้วยนะครับในฐานะรายการของเราตรงนี้
ครับไม่เป็นไร
และขอประทานโทษด้วยที่ต้องยืนตรงนี้จริงๆเพราะ
ก็ที่มันก็ไม่มีแล้ว
ไม่รู้ จะตรงไหนแล้วจริงๆนะครับที่จะให้เห็นภาพได้ตรงนี้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ วันนี้นอกจากศิลปินตลกทั้งหลาย120กว่าท่านที่มาอยู่ตรงนี้ที่จะลาบวชกับผู้หลักผู้ใหญ่ของ พวกเขาเองแล้วเขาเองเขายังอยากจะลาท่านผู้ชมด้วยว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการแสดงของเขาไม่ว่าจะเป็นกายกรรม หรือว่า วจีกรรม หรือว่ามโนกรรมก็ได้ทำไว้ผิดพลาดบ้างเหมือนกันกับท่านผู้ชมก็จึงคุณเป็ดจึงขออนุญาตด้วยว่าจะลาบวชกับท่านผู้ชมด้วยในตรงนี้เพราะหลายๆท่านอาจจะไปที่ท้องสนามหลวงไม่ได้แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณโน้ตได้เตือนผมนะครับอยากจะให้เรียนท่านผู้ชมได้ทราบอยากให้คุณโน้ตได้เป็นคนบอกเองเรื่องของ ศิลปินตลกในศาสนาอื่น
ครับ มีทั้งที่นับถือศาสนา อิสลามและนับถือคริสต์ศาสนา แต่ละศาสนาเราก็ทำเพื่อสมเด็จย่านะครับ ทางอิสลามนี่ก็ ให้ทางจุฬาราชมนตรีนะฮะก็ได้ทำตามศาสนาทางคริสต์ศาสนาก็ได้ทำเหมือนกัน
ครับ
ส่วนพวกเราที่นับถือศาสนาพุทธนะฮะเราก็ ใช้ทำในตัวนี้คือด้วยการอุปสมบท
ครับผม
ครับผม
นั่นก็ครบถ้วนแล้วจริงๆนะครับและผมเห็นภาพนี้แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเองก็คงจะชื่นใจด้วยเหมือนกันนะครับว่า ตลกถึง120กว่าคนซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลยแล้วทำตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีเป็นกุศลกรรมที่ดีที่ว่าจะเกิดขึ้นต่อไปในบ้านเมืองเราตอนนี้ก็คงจะถึงเวลาที่คุณเป็ดจะลาบวชกับท่านผู้ชมแล้วครับขอเรียนเชิญเลยครับพวกเราก็หันหน้ากลับไปหาท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ยกขึ้นเนี่ยบางทีมันจะ เปิดก่อน ให้ช่วยกันหน่อย มันตอนพูดนะเขาหนัก พูดอะไร
เปิด ฝาดิ เปิดฝา
เปิดฝา
ครับทุกคนพนมมือนะฮะ
พูดตามนะครับ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
สมาชิกศิลปินตลก
สมาชิกศิลปินตลก
ขอกราบลาท่านทั้งหลาย
ขอกราบลาท่านทั้งหลาย
อุปสมบท
อุปสมบท
เป็นพระภิกษุสงฆ์
เป็นพระภิกษุสงฆ์
ในพุทธศาสนา
ในพุทธศาสนา
เพื่ออุทิศถวาย
เพื่ออุทิศถวาย
เป็นพระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล
แด่สมเด็จย่า
แด่สมเด็จย่า
ดังนั้น
ดังนั้น
ถ้าหาก
ถ้าหาก
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงได้โปรดเมตตา
จงได้โปรดเมตตา
อโหสิกรรมนั้น
อโหสิกรรมนั้น
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ทั้งหลายด้วยเทอญ
ทั้งหลายด้วยเทอญ
กราบครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนะครับและบรรดาศิลปินตลกอาวุโสนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เด่นพี่อีทหรือว่าท่านต่างๆนะครับทางรายการทไวไลท์โชว์ในช่วงไลฟ์โชว์ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับในวันที่ 27 นะครับถ้าว่างนะครับขอเชิญท่านเลยที่ท้องสนามหลวงนะครับงานนี้ก็เป็นงานบุญงานกุศลถ้าว่างก็ขอเชิญที่นั่นด้วยและในช่วงของเราวันนี้ก็ ตอนนี้ก็คงหมดเวลาลงไปแล้วพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ